สวัสดีครับ นี่เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบห้า อีก ห้า นาทีจะแปดโมงนี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆคลิปนี้เราตื่นเช้าเราอะไรเรามาทำคลิป Vibrant Visual กันดีกว่าไหม คือเอาง่ายๆเลย Vibrant Visual เนี่ยเท่าที่แน็กทราบมาหรือหรืออะไรเงี้ยได้เห็นมันสักพักแล้วแหละนะครับในตอนเมื่อวานนะมีช่อง YouTube หลายช่องนะครับเขาลงอัปเดตกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Vibrant Visual เกี่ยวกับเรื่องของ Happy Ghast ก็ดีหรืออะไรก็ดีอะไรเงี้ยและเพิ่งทำงานเสร็จแล้วเพิ่งเลิกงานมาถึงบ้านนะครับแต่เพิ่งเห็นแล้วนะเพิ่งแล้วนะก็อัปเดตไปเมื่อวานนะครับ นะก็ได้ลองเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วแหละแล้วรู้สึกว่าน่ามีความไม่ชอบมันอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือชอบไหมก็ชอบนะครับแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีแบบข้อติข้อติงอยู่อยู่อะไรแบบนี้นะครับเอาง่ายๆเลยคือ Vibrant Visual เนี่ยเป็นเป็นแสงเงาของ Minecraft นะเออเป็นแบบของ Official เองตรงๆเลยโดยที่ Bedrock จะมาก่อน Java จะมาทีหลังอาจจะในอนาคตก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาง่ายๆเลยคือที่ได้มาทำคลิปนี้น่าแค่อยากจะมาทำคลิป รีวิว Vibrant Visual เฉยๆนะ คือก่อนหน้านี้ที่น่าได้ทำไปเนี่ยเออน่าบอกว่าน่าจะทำอะไรเงี้ยน่าก็ไม่ได้ทำสักทีไง Vibrant Visual คือถ้าถามว่ามันมีตัว beta ออกมานะได้ลองเล่นหรือยังนะคือน่าได้ลองเล่นไปแล้วครับสำหรับตัว beta ของมันหรือหรืออะไรของมันอะไรเงี้ยมันก็มีอาการค้างบ้างกระตุกบ้างเออเครื่องร้อนบ้างอะไรอย่างงี้นะก็พอเข้าใจนะครับเพราะว่าเออมันก็เป็นแบบตัว beta ตัวทดลองอะเนาะคือแบบมันก็อาจจะยังมีบงมีบั๊กหรือมีแบบอะไรอยู่อะไรเงี้ย แต่นี่เป็นตัวเต็มออกมาที่ใส่ในเกมแล้วมาพร้อมกับ Happy Ghast เมื่อคืนแน็กได้ลองเล่นอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีได้แหละนะครับเครื่องมีอาการร้อน แบบอุ่นๆนะไม่ได้ถึงขั้นร้อน มันเป็นอาการน่าจะปกติของไอตอนที่เราเล่นเกมแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือโทรศัพท์ของแน็ก จะไม่สามารถปรับ Vibrant Visual ไปถึงขั้นแบบขั้น medium ขั้น medium ได้ขั้นสุดได้เพราะว่ามันไอ้นั่นอ่ะมันจะทำให้เครื่องเฟรมลดอ่ะแล้วก็เครื่องกระตุกด้วยในส่วนหนึ่งแล้วนี้นะก็ลองปรับให้มันต่ำสุดอะไรเป็น low เป็น low เป็นอะไรเงี้ยเอาง่ายๆเลยนะครับมันก็ถ้าถามว่าเครื่องมันลื่นไหมมันก็ลื่นแต่แต่ภาพมันก็สวยเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเราเกิดแบบปรับการตั้งค่าปรับ adjustment หรือปรับบูมอะไรเงี้ยให้มันแบบถ้าเราปรับเป็นหรือเราปรับได้อะไรเงี้ยนะแสงก็จะออกมาดูสวยเหมือนกันถึงแม้ว่า ฟีเจอร์ต่างๆที่เราปรับไปเนี่ยมันจะเป็น low มันจะมีปรับอยู่สามตัวมั้งคือปรับแบบ very ปรับแบบตาม performance ปรับนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่ลองเล่นเฉยๆนะในในตอนเมื่อคืนแต่แน่ยังไม่ได้เอาไปอัดหน้าจอหรือหรือทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้น เลยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าจะมาลองเล่นดูทั้งสองตัวเลย นะครับน่าจะมาลองเล่นบนทั้งโทรศัพท์ด้วย แล้วก็ลองเล่นบนทั้ง iPad ด้วยนะครับ เราจะอัดหน้าจอเข้าไปด้วย เอาง่ายๆเลยเหมือนเราลองจำลองทำคลิปนั้นออกมาเลย ว่ามันจะเป็นยังไง และนี่เราก็อยู่กันใน Vibrant Visual นะครับเวอร์ชันมือถือนะครับ อันนี้แน่ปรับการตั้งค่าของมันนะครับ เป็นตัว Custom นะครับตัว Custom คือการที่ว่าเรา fix ค่าเองไว้ทั้งหมดนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเกมเนี่ยมีความกระตุกนะเออมีความกระตุกอยู่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ อันนี้เรามาอยู่กันในส่วนของ iPad กันบ้างนะครับ iPad นี้ก็จะเป็นตัว Vibrant Visual นะครับที่แนะให้ระบบของเกมตั้งค่ามาให้ โดยมีการเน้นในส่วนของ Visual แล้วก็เน้นในส่วนของ Performance นะครับ ในในส่วนของเอ่อ Favor Visual เนี่ยนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าแบบสุดนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเฟรมเนี่ยมันมีอาการ drop ๆลงนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะปรับลงมาเหลือเป็นการเน้นแบบ Performance แทนนะครับ จะเห็นได้ว่าการปรับแบบทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับ ความลื่นของเกมมันจะแตกต่างกันนะครับ คือตัว Performance น่ะจะลื่นกว่า แต่ว่าตัว Visual เนี่ยจะมีความกระตุกหนักกว่านั่นเอง เรามาสรุปกันท้ายคลิปนะครับ จากเมื่อกี้ที่ได้ลองเล่นไปประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ทั้งสองอุปกรณ์นะ ทั้งสอง driver นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าไอตัวของมือถือเนี่ยนะครับได้ไปอันนี้ปรับการตั้งค่าเป็น custom แบบ custom มันคือการที่เรา fix ค่าไว้เท่านี้เท่านี้เครื่องโทรศัพท์ของเราถ้ามันทำได้สูงสุดคือมันทำได้ไม่ถึงมันก็จะ lag เพราะเรา fix การตั้งค่าไว้นี่คือ custom จะเห็นได้เลยครับว่า อัตราการเร่งจังหวะของ frame rate เนี่ยมันจะเหลือที่ประมาณ สามสิบห้า แรกๆมัน หกสิบ ก็จริง แต่พอหลังๆมามันเริ่ม drop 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 แบบ drop เหลือจาก ห้าสิบ บ้าง สี่สิบ บ้างเหลือ สามสิบห้า อะไรอย่างนี้นะครับเอออันนี้ถ้าพี่แน็กเช็ค frame rate ตอนที่ว่า อัดตอนหลังบ้านเบื้องต้นนะครับ มันจะสามารถเช็ค frame rate ได้นะครับคือว่าเราแบบ มีมันมีแบบ frame rate ไปถึงตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง iPad อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ มันจะอยู่ใน สามสิบเก้า เนาะเอออ่าตรงตรงตรงนี้นะคือการตั้งค่าเอาไว้นะครับ ส่วนของ iPad นะครับ จะเป็นที่ระบบตั้งให้นะครับ ระบบตั้งให้มันคือการที่แบบว่า performance performance visual อะไรแบบนี้นะครับ ปรับทั้งสองตัวนะครับ performance นะครับ จะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกแหละ มันคือการปรับเอง auto มันจะ fix ค่าที่แบบเหมาะกับเครื่องเราที่สุดอะไรยังไงที่สุดนะครับ ในการปรับเป็นอัตโนมัตินู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เลยที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเครื่องเราทำได้แค่นี้เกมก็จะ gen ออกมาได้แค่นี้ performance visual ก็จะเป็นค่าสูงสุด ที่มันมีมาให้ แต่แสงก็จะดูสวยกว่า แต่แลกกับเครื่องที่ว่า เอ้ย มันอาจจะแหลกกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ได้อัดคลิปมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ของในมือถือนะ เครื่องจะเน้น performance จะเน้นไปที่เครื่องเรานะครับ ที่ว่าปรับการตั้งค่าเป็นอัตโนมัติแล้วแหละ เฟรมกลับมาวิ่งที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ถึง ห้าสิบ เหมือนเดิม ทั้งสอง ทั้งสองคลิปจะมีความแตกต่างกันมากนะครับ ซึ่ง อันนี้น่าลองอัดแบบเป็นหน้าจออัดแบบตอนที่น่าจะทำงานหรือทำคลิปจริงๆจังๆนะครับ อ่า ผลการทดลองของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ทีนี้ถ้าถามว่าแสงสีของมันสวยไหมก็มีความสวยงามอยู่พอตัวนะครับโดยเฉพาะทะเลทรงทะเลทรายอันนั้นสวยมากจริงๆคือถ่ายรูปมันก็สวยอันนี้อันนี้ก็ยิ่งสวยเหมือนกันสวยทั้งคู่นะครับอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันสวยจริงๆนะมันสวยทั้งคู่นะครับอ่าสวยแบบคนละแบบนะทีนี้เรามาพูดถึงข้อหลักสำคัญนะครับในเรื่องของความร้อนนะครับทีนี้เนี่ยการด้วยแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอัดคลิปไปนานๆมันจะร้อนหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยลองนั่งเล่นหรือลองนั่งอัดประมาณห้าทีลองอัดประมาณ สองสาม รอบนะครับคือก็ทั้งสองอุปกรณ์นะครับจะมีความอุ่นเล็กๆไม่ถึงกับขั้นอุ่นมากมันจะอุ่นแบบอุ่นเหมือนเราเล่นแบบเกมปกติอะคุณเอออุ่นเหมือนเราเล่นเกมปกติอะนะไม่ได้ร้อนอะไรมากส่วนมือถือก็แบบอุ่นตามปกติเลยไม่ได้ร้อนอะไรมากนะไม่ได้อุ่นมากด้วยอุ่นแบบอุ่นเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับคือมันไม่ได้ร้อนอะไรมากคือเอาง่ายๆเลยมันก็ไม่ได้กินสเปคเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็นสเปคเก่าเล่นได้ไหมอะไรแบบนี้นะสเปคเก่ากว่านี้ที่ต่ำกว่าระบบรองรับนี่นะไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้มันเปิดได้หรือเปล่าแต่เห็นว่าเฮ้ยเขาปิดกากบาทเอาไว้ไม่ให้ใช้นะเออไม่ให้ใช้ตัว Vibrant Visual นะครับไอตัวไอตัวตรงนี้นะโอเคเอาละครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเท่านี้ละกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วน Vibrant Visual นะครับและคงอาจจะได้ทำในซีซั่นหน้านะครับซีซั่นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เอามาใช้เต็มๆถาวรนะครับอาจจะเอาไปใช้ในโปรเจกต์หน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองลงโปรเจกต์หน้าไปย่อๆไปแย่ๆสักคลิปสองคลิปดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะไอ้โปรเจกต์หน้านี้นะก็เตรียมโปรเจกต์ไว้แล้วแหละนะครับว่าเราจะเอาชีวิตรอดอะไรกันนะครับอาจจะเป็นหนึ่งร้อยวันหรือจะเป็น hardcore อะไรอย่างนี้ก็ดูกันต่อไปแล้วกันรอติดตามกันด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ